สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาเมษและชาวราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวเมษค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีวันที่อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงเลย ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่แล้วเรียบร้อย สิบสอง ใบตรงนี้ มีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตัวเล็กๆวางทับอยู่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไพ่บางใบเนี่ยเขาเป็นรูปของคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะ ก็เลยอาจจะมีการเซ็นเซอร์นิดนึงเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ มาที่ตัวตนของเมษก่อนในช่วงธันวาคมนี้ชาวเมษจะมีความสุขค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Star ในเดือนนี้ คุณจะประสบพบเจอกับความรู้สึกที่มันทำให้คุณมีความสุข รู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น อะไรที่มันบีบรัดตัวเรา อะไรที่มันเป็นทุกข์เป็นร้อนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ มันจะผ่อนคลาย มันจะเย็นสบาย มันจะไม่ได้รุ่มร้อน ไม่ได้ปวดเสียนเวียนเกล้าเหมือนแต่ก่อนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ The Star เป็นไพ่ของการฟื้นฟู เป็นไพ่ของการเจอทางออกทางเลือกใหม่ที่ดี เป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่ยอมรับนับถือกับที่สาธารณะอะไรอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ค่อยสบายมาก่อนหน้านี้ นั่นคือคุณได้ฟื้นฟูได้เยียวยาตัวเองแล้วจะกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าคุณล้มเหลวมาก่อนหน้านี้ คุณจะเจอทางเลือกใหม่ในชีวิต คุณจะเจอทางออก เจอทางแก้ปัญหาที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคต มาขยายที่เรื่องการเงินเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของพวกเราหลายๆคนเนาะ การเงินเป็น Knight of Cups เอ่อ อัศวินถือถ้วย ใบนี้เนี่ย การเงินเขาไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ มีกินมีใช้ สามารถไปได้เรื่อยๆอาจจะได้รับเงินจากเพื่อนฝูงจากพ่อแม่ญาติพี่น้องคนในครอบครัว เงินจากงานของเรา เงินจากการที่เราลงทุนด้วยตัวเราเองไม่ค่อยเด่น ต้องได้ร่วมมือกับคนอื่น หรือมีอะไรที่ต้องเกี่ยวเนื่องกับคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว คนรู้จักมักคุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะก่อให้เกิดเงินขึ้นมาในช่วงธันวาคมนี้ บางท่านนะคะกำลัง plan ที่จะลงทุนกับเพื่อน กำลังอยากจะลงทุนธุรกิจบางอย่าง คุณมีความหวัง คุณมีโปรเจกต์ คุณวางโครงการเอาไว้แล้วว่าคุณอยากจะทำ เพียงแต่ว่ากำลังรอจังหวะ เรื่องของหน้าที่การงาน ท่านใดที่มีงานประจำอยู่แล้ว คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับงาน ปัญหาหรืออุปสรรค หรืองานเยอะจนกระดิกตัวไปไหนไม่ได้ หรืองานเร่งงานรีบงานมันจะต้องเคลียร์ให้ทันในช่วงเดือนธันวาคมนี้ บางทีก็อึดอัดกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมของเรา หรือบางทีอึดอัดกับผู้ใหญ่นะคะในที่ทำงาน บางคนอยากจะลาออกนะคะ แม้บางคนอยากจะลาออกจากงานไพ่ The Star ในความหมายหนึ่งคือเป็นการเทนะคะ งานมันอึดอัดเทเลยดีกว่าทิ้งไปเลยหาไปหางานใหม่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ในบางคนจะถามว่าออกได้ไหมออกดีไหม ถ้าออกเนี่ยผู้อ่านมองว่ามันจะว่างงานยาว ยังไงก็ขอให้อดทนทำไปก่อนในระยะนี้ ยกเว้นว่าเราได้งานใหม่เป็นที่เรียบร้อยแน่นอนแล้ว แล้วเราค่อยออกแบบนั้นนะได้ แต่ถ้างานใหม่ยังไม่ชัวร์ ถ้าหากว่าทนกับความอึดอัดได้ ช่วงธันวานี้ทนไปก่อนนะคะ ต่อไปเรื่องญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลย เก้าเหรียญสิบเหรียญอยู่ติดกันเลยนะ จะมีการได้มาพบปะสังสรรค์กัน หรือคุณอาจจะได้เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการเดินทางกลับบ้านเกิดบ้านเก่านะคะ กลับไปเจอเพื่อนเก่าๆ กลับไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องเครือญาติของเรา แล้วก็ได้กินข้าวร่วมกัน ได้ฉลองทานข้าวร่วมกันนะคะ หรือหมายถึงงานเลี้ยงงานพบปะสังสรรค์ งานคืนสู่เหย้าก็ได้นะคะสำหรับสองใบนี้ ญาติก็ดีเพื่อนก็ดีนะคะ คนในครอบครัวก็ดีนะอาจจะได้โชคจากคุณพ่อคุณแม่นะ หรือคุณอาจจะได้โชคจากลูกหลานก็ได้นำทรัพย์นำเงินมาฝาก แต่ว่าตำแหน่งลูกหลานบริวารของชาวเมษเนี่ยก็ยังคงเป็นไพ่สองเหรียญติดสองไม้นะคะ คือเขาก็มีการหมุนเงินในชีวิตของเขาเหมือนกัน เขาก็ทำงานหาเงินมือเป็นระวิงเหมือนกัน เขาจะนำเงินมาให้ท่านก็จริง แต่ว่าเขาก็อาจจะขอกลับคืนไปสักครึ่งหนึ่ง ขอกลับไปตั้งตัวเหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างนี้ หรือชาวเมษอาจจะมีการช่วยเหลือลูกหลานบริวารของเราเองในเรื่องของการเงิน เพราะว่าก็มีคนมาขอความเมตตา มาขอความช่วยเหลือจากคุณเหมือนกัน อริศัตรูคู่แข่งนะคะ ไม่ได้มีไพ่ที่ดูน่ากังวลใจหรือน่ากลัวอะไร ถ้าเราพอจะมีคู่แข่งอะไรอยู่บ้างก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทำงานอยู่แล้วเนาะ ต่างคนต่าง ทุ่มเทให้กับงานของตัวเองนะ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวหรือว่าไม่ได้มาทำร้ายอะไรกันนะคะ อุปสรรคปัญหาให้ระวังบุคคลที่อายุน้อยกว่าจะนำปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะมาให้ หรือเขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือให้เราช่วยแก้ไขปัญหาอะไรให้เขาที่เขาไปก่อไว้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตหรอก เพราะว่าเพื่อนๆได้ไพ่ที่ดูเหมือนที่จะสุขภาพดีขึ้นแล้วแหละในช่วงธันวาคมนี้นะคะ แต่ว่ายังไงตรงเนี้ยมันก็เป็นในตำแหน่งมรณะเนาะ เป็นไพ่ของปัญหานะคะ เลือดจะไปลมจะมาวิงเวียนความดันจุกเสียดแน่นเฟ้อกรดไหลย้อนภูมิแพ้แพ้อากาศเย็นหรือผิวแพ้โลชั่นแพ้ครีมพวกนี้มีอาการเป็นวงเป็นหวัดคัดจมูกบ้างเล็กน้อยนะคะ มาที่โชคลาภความสำเร็จค่ะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้โชคได้ลาภจากคนรักนะคะ หรือคนใกล้ชิด คนในครอบครัว คนที่รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีใกล้ชิดกันอะไรอย่างนี้ บางทีไม่ใช่เป็นเงินอย่างเดียวเนาะ มาในรูปแบบเป็นสิ่งของ หรือเป็นเรื่องราวที่เราฟังเราได้รับรู้แล้วเรามีความสุขแบบนี้ก็ถือเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งนะคะ หรือจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆมีคุณค่าทางใจ บางคนจะอึดอัดลำบากใจกับทีมเวิร์กกับทีมงานกับผู้ใหญ่กับหัวหน้างานของตัวเอง ในขณะที่เมษบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากเพื่อนร่วมงานหรือจากหัวหน้างานจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรื่องราวของความรักไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะ แต่งงานกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะไพ่ที่แบบว่าดูสละโสดนะคะ ดูสละโสด แล้วก็ มาแต่งงานกันเนี่ยผู้หลักผู้ผู้ใหญ่รับรู้เป็นสักขีพยานอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาขยายคนมีคู่ทั่วไปนะคะ นั่นแปดไม้อีกหนึ่งใบค่ะ แล้วก็หนึ่งเหรียญนั่นไงมันมันมันดีอ่ะความรักมันดีอ่ะชาวเมษคนที่มีคู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะมีการขอแต่งงานกันนะถ้าใครที่ไม่ถึงขนาดแต่งงานก็จะเป็นความสัมพันธ์มันมันเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งไปตาม step อ่ะความสัมพันธ์ดีมากเลยสำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดผู้อ่านมองว่าไม่ค่อยได้โฟกัสที่ความรักเท่าไหร่ ไม่ได้มารีบเร่งหาแฟนว่าอย่างนั้นเถอะนะคะคุณคุณเน้นไปที่การทำงานหาเงินมากกว่าได้เฮฮาปาร์ตี้ได้ไปทานข้าวกับเพื่อนๆได้ไปเมาท์มอยเดินห้างดูหนังกับเพื่อนๆฉันมีความสุขแล้วไม่ได้รีบเร่งในเรื่องของการที่จะมีแฟนสักเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรักสามเศร้าบ้างนะคะเราจะเปิดสามฝ่ายนะคะเมษแฟนเมษแล้วก็บุคคลที่สามต้องบอกว่าสู้จนเหนื่อยนะคะสู้กับความสัมพันธ์นี้จนเหนื่อยหมดพลังงานไปเยอะกับความสัมพันธ์นี้กับการต่อสู้เพื่อความรักครั้งนี้ดูนิ่งๆนะแต่ว่าตามส่องไม่เลิกลาคุณแบกรับอะไรมาเยอะและคุณต้องต่อสู้กับแม้กระทั่งอารมณ์ตัวเองสู้กับตัวเองด้วยอ่ะบางทีก็อยากไปให้รู้แล้วรู้รอดแต่บางทีมันก็ต้องกัดฟันสู้ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะอยากหลบไปพักนะในช่วงปลายปลายธันวาคมนี้คือถ้ามันเหนื่อยนักหยุดพักเสียก่อนประมาณนั้นน่ะจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งกลับไปเยี่ยมบ้านกลับไปต่างจังหวัดหรือเดินทางออกนอกพื้นที่ ไปหาที่ที่มันสงบสงบบางท่านดีลกับต่างชาติบางท่านดีลกับคนในเครื่องแบบเดี๋ยวเรามาดูไพ่ของเขานะคะหนักพอๆกันนะคะเขาค่อนข้างที่จะแบกรับอะไรไว้เยอะ ชาวเมษอาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกันต้องเผชิญต้องแก้ปัญหาต้องฟันฝ่าแต่ของเขาเป็นความทุกข์ที่จะต้องแบกต้องเก็บเอาไว้ คือไม่รู้จะทำยังไง นี่ไงมันต้องเก็บอ่ะ อ่ามีเดอะซันเข้ามานะคะไพ่ที่ดีมากเลย ต่อให้เมษจะ หลบลี้หนีหายไปจากไหนเขาก็ไม่ยอมไปจากคุณเขาไม่ยอมไปจากคุณหรอกรักมากนะเขารักคุณมากนะแล้วเขาค่อนข้างที่จะห่วงความสัมพันธ์ที่มีกับเมษค่อนข้างมากเพียงแต่ว่าตรงนี้ค่ะอ่อนไหวง่าย พอเวลาใครมาพูดดีหรือทำดีด้วยเขาก็จะรู้สึกเคลิ้มหรือรู้สึกประทับใจคนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะออกแนวเจ้าชู้ลึกๆเบาๆอย่างนี้ก็ได้นะตรงนี้มันทำให้เขาจะต้องมีรักซ้อนเข้ามานะคะผู้อ่านมองว่าเขายังยึดมั่นอยู่ที่คุณอยู่ไม่ว่าคุณจะพยายามหลบลี้หนีหายเข้าไปหรือคุณจะทำยังไงกับเขาก็ตามแต่เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะรอคุณอยู่อย่างเงี้ยแหละเหนื่อยแค่ไหนก็ยังคงอยู่อะทีนี้มาดูไพ่ของบุคคลที่สามนะคะอยู่นิ่งๆแต่ว่าไม่ได้นิ่งแบบเลิกลาหรือว่าไม่ได้นิ่งแบบถอดใจหรือว่าไม่ได้นิ่งแบบที่จะจบแต่ว่าเป็นการนิ่งเพื่อดูดูสถานการณ์กำลังคิดอะไรให้อย่างรอบคอบที่สุดแปดถ้วยค่ะ โอเค The Moon พอแค่นี้ไหม หรือเขาควรที่จะรอต่อไป ลึกๆในใจของเขาคือมันไม่สบายใจอะ อารมณ์ที่แบบ มันเงียบเหงา มันนอยกับตัวเอง แต่ยังไม่มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ในธันวาคมนี้นะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิง เนื่องจากเป็นพลังงานภาพรวมนั่นเอง เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นดวงของใครบ้างมาผสมปนกันเนาะ ถ้าหากมีคำทำนายไหนที่ไม่ถูกใจเพื่อนยังไงผู้อ่านต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ผู้อ่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ